สวัสดีครับ Legal iNDy VARiETY เนติมหาชนทางช่อง YouTube นะครับ คลิปนี้จะนำเสนอภาษากฎหมายที่เราอาจจะคุ้นเคยหรือไม่คุ้นเคยหรือเข้าใจผิดกันภาษาพูดกับภาษากฎหมายนะฮะในกรณีความผิดอาญาที่ผู้กระทำความผิดหลายคน มันก็จะมีตัวการผู้สนับสนุนผู้ใช้นะครับ ตัวการผู้ใช้ผู้สนับสนุนนะครับ ในคลิปนี้จะนำเสนอตัวการนะครับ ตัวการ นะคือตัวการนะ ตัวการภาษากฎหมายมีความหมายอย่างไร ขอยกตัวอย่างมีคนโทรมาปรึกษา หรือไม่น่าจะปรึกษาเพราะว่าตอนที่เขาโทรมาเนี่ย หลานเขาได้เข้าเรือนจำไปแล้ว แต่เขาสงสัยว่าทำไมเขาถึง กระทำความผิดฐานตัวการร่วม นะครับ ผมมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมาประมาณสักเกือบ 10 ปีแล้วนะครับ ประมาณ 8 ปีได้ ไม่แน่ใจว่าเขาออกจากเรือนจำหรือยัง นะครับ คนที่มาปรึกษาเนี่ย เป็นคนที่โทรมาปรึกษาเนี่ยเป็นป้าหรือเป็นญาตินะฮะ คนที่กระทำความผิดเนี่ยเป็นหลานนะเขาบอกว่ามีเหตุการณ์วันหนึ่งนะฮะ หลานเขาเนี่ยมีเรื่องชกต่อยกับคู่อริหรือคนเนี่ยสมมติว่าเป็นกอไก่แล้วกัน นะฮะปรากฏว่าหลานเขาสู้ไม่ได้ครับเขาก็เลยกลับมาหา รุ่นพี่หรือเพื่อนที่เป็นรุ่นพี่นะครับ ก็โกรธกันให้เล่าให้ฟังกัน แล้วก็กลับมาหากอไก่ครับ นะ เอาเป็นว่า รุ่นพี่ของหลาน คนที่มาปรึกษาเนี่ย ชื่อ A แล้วกันนะครับเขาก็กลับพร้อมกับ A นะฮะ A เนี่ยมีปืนนะพอขับรถมาเจอ กอไก่ข้างทางครับ หลานเนี่ยขับมอไซค์ A นั่งซ้อนท้าย ปรากฏว่า A เนี่ยพอเห็นปุ๊บ พูดกันสักพักหนึ่งแล้วก็ยิงเลยฮะ ปังปังปัง กอไก่ตายแล้วก็ขับรถกลับ ตำรวจจับกุมได้นะครับในภายหลัง ตัวหลานเขาเนี่ยเวลาไปขึ้นศาลครับผมไม่แน่ใจว่า ยังไงนะฮะในชั้นพิจารณาคดี หลานไม่รับสารภาพ นะ <laughs> หลานเขาไม่รับสารภาพ คดีแบบนี้น่าจะมีทนายต้องมีทนายในการทนายอาสานะครับแต่ไม่รู้ว่าฟังไม่ฟังทนายหรือเปล่านะ คือเขาไม่รับสารภาพเขาบอกว่าเขาไม่ได้เป็นคนยิง นะครับเขาไม่ใช่คนยิง นะศาลเลยลงตัวการครับ ไอ้น้าหรือญาติก็เลยสงสัยว่าเอ้ยทำไม รับโทษเท่ากันกับคนยิงเลย นะครับทำไมรับโทษเท่ากันคนยิงคือติดคุกเท่ากัน นะครับ ข้อนี้นะครับหลายคนก็อาจจะสงสัยนะครับในลักษณะนี้ภาษากฎหมายเรียกว่าตัวการนะครับมาตรา 83 บอกว่าในกรณีความผิดเกิดขึ้นโดยการกระทำของบุคคลตั้งแต่2คนขึ้นไป ครบใช่ไหมฮะมีความผิดเกิดขึ้น2คนขึ้นไปคดีนี้นะฮะ ผู้ที่ได้ร่วม กระทำความผิดด้วยกันนั้นเป็นตัวการต้องระวังโทษตามที่กฎหมายกำหนดไว้สำหรับความผิดนั้นหมายความว่า ตัวการทุกคนครับรับผิดเท่ากัน นะนี่ถ้าเป็นเหตุลักษณะคดีนะครับก็รับผิดเท่ากันถ้ามีเหตุเฉพาะตัวมาตัดก็ว่ากันไป นะหรือขาดตอนไปแล้วก็รับผิดอีกทีนึงแต่ถ้าเกิดว่าทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับมีลักษณะเป็นตัวการไม่ความผิดไม่ขาดตอนไม่มีลักษณะเฉพาะเป็นเหตุลักษณะคดี แบบ เรียกว่าเป็นตัวการที่ยกตัวอย่างเนี่ยนะครับ เขาถือว่าได้ร่วมกระทำความผิดด้วยกันครับเสมือนหนึ่งว่า หลานคนนี้นะครับหลานคนที่มาถามเนี่ยเอามือคล้องไปกับเหนี่ยวไกไปพร้อมกับ A เลยนะครับในการยิงกอไก่ในสายตาของกฎหมายนะครับ ถือว่าเป็นการตัวการร่วมครับ หลักตัวการร่วมตามมาตรา 83 แห่งประมวลกฎหมายอาญาที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยนะครับก็คือร่วมคิดร่วมทำผมสรุปหลักกฎหมายจากคำพิพากษาศาลฎีกา หลักหลายๆหลักนะครับร่วมคิดร่วมทำคือร่วมคิดและร่วมทำ ร่วมคิดนี่ก็คือออกความเห็นที่ต้องทำอย่างนั้นพาไปอย่างเงี้ยนะครับนี่เห็นไหมครับเข้าลักษณะร่วมคิดร่วมทำว่าจะฆ่าเขานะครับมีปืนรู้ว่าเขามีปืนไปยิงจะไปยิงเขานะครับก็ ร่วมคิด ร่วมทำนี้ร่วมทำในที่นี้หมายถึงไงครับแนวคำวินิจฉัยของศาลหรือหลักกฎหมายก็คือว่า สามารถช่วยเหลือได้ทันท่วงทีถ้าผู้กระทำความผิดต้องการความช่วยเหลือ ในลักษณะนี้จอดรถข้างทางใช่ไหมครับ A ไปยิงกอไก่ จอดรถห่างกันไม่ถึง10 เมตรสามารถช่วยเหลือกันได้ทันท่วงทีถ้าหากว่า A ต้องการให้ หลานเขาเนี่ยช่วยนะครับ สามารถทันช่วยได้ทันท่วงทีนี่คือลักษณะตัวการครับร่วมคิดร่วมทำทำในที่นี้หมายถึงทำในลักษณะที่สามารถช่วยเหลือผู้กระทำความผิดได้ทันท่วงทีถ้าหากว่าผู้กระทำความผิดต้องการความช่วยเหลือนี่คือความหมายของคำว่าตัวการครับ นี่คือความหมายของคำว่าตัวการเพราะฉะนั้นในข้อเท็จจริงที่เขาโทรมาปรึกษาหรือระบายหรือเขาสงสัยนะเพราะว่าตอนนั้นคดีมันจบไปแล้วนะถึงที่สุดไปแล้ว เขาสงสัยว่าหลานเขาทำไมต้องรับโทษเท่ากันกับคนที่ไปยิง คำตอบก็คือว่าเพราะในสายตาของกฎหมายถือว่าเขาเป็น หลานเขานั้นเป็นผู้ที่ร่วมคิดร่วมทำครับ ร่วมคิดร่วมทำทำในที่นี้คือสามารถช่วยเหลือได้ทันท่วงทีถ้าอีกฝ่ายหรือคนที่กระทำความผิดต้องการช่วยเหลือโดยที่ไม่ต้องทำในทางกายภาพหรือทางในข้อเท็จจริง นะครับไม่ได้เอามือไปจับปืนยิงช่วยกันไม่จำเป็นถึงขนาดนั้นแต่ในทางกฎหมายถือว่าเอาหลานเขาเนี่ยเอานิ้วเนี่ยไปคล้องกับเหนี่ยวไกยิงพร้อมกันกับนายเอเลย นะครับนี่คือแนวความวินิจฉัยหรือหลักกฎหมายที่ศาลฎีกาไทยวางหลักไว้ร่วมคิดร่วมทำนี่คือตัวการนะครับถ้าร่วมคิดเฉยๆจะกลายเป็นผู้สนับสนุน นะครับถ้าเป็นผู้ก่อเขาไม่เคยจะกระทำความผิดเลยไปชวนให้เขาทำผิดนี่คือผู้ใช้ เดี๋ยวถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ อยากรู้ว่าผู้ใช้ผู้สนับสนุนในหลักกฎหมายสั้นๆเป็นอย่างไรคอมเมนต์ได้นะครับ อยากให้ทำคลิปต่อไปขอบคุณสำหรับการติดตามช่อง Legal iNDy VARiETY นะครับตัวการมาตรา 83 แห่งประมวลกฎหมายอาญาขอบคุณครับ